สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นางสุขสมรวย วันทนียกุลอายุ 54 ปีเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองอำนาจเจริญเพื่อเป็นหลักฐานร้องทุกข์นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองกรณีที่นายชูวิทย์มีการสัมภาษณ์สื่อโจมตีและทำลายความนิยมของพรรคภูมิใจไทยช่วงก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง 2566 นางสุขสมรวยบอกว่าขอบคุณทุกสื่อมวลชนทุกท่านที่ติดต่อสอบถามตลอดเวลาแต่ก็ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงกับทุกประเด็นด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่นายชูวิทย์ยังคงกระทำการอาฆาตมาตร้ายประสงค์ทำลายชื่อเสียงโจมตีตามที่เขาได้พูดตามสื่อว่าจะลงพื้นที่ทำลายชื่อเสียงไม่ให้เลือกพรรคภูมิใจไทยตามจังหวัดต่างๆรวมถึงที่จังหวัดอำนาจเจริญจะทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะประกาศว่าจะทำเสื้อต่อต้านทำบัตรป้ายทำลายชื่อเสียง ที่สำคัญยังได้ประกาศว่าจังหวัดอำนาจเจริญเจอกันไปแน่ทุกคลิปที่ลงตามสื่อนายชูวิทย์ก็จะต้องแสดงเจตนาจะต้องทำลายไม่ให้เลือกพรรคภูมิใจไทยหลายครั้ง และเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาเวลากลางคืนก็ปรากฏป้ายไม่ให้เลือกพรรคภูมิใจไทยที่จังหวัดอำนาจเจริญตามที่นายชูวิทย์ได้พูดไว้หลายครั้งตามสื่อตนในฐานะผู้ลงสมัครสสอำนาจเจริญเขต1พรรคภูมิใจไทยจึงได้ไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานซึ่งเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่ต้องปกป้องตัวเองซึ่งก็ไม่ทราบว่าใครสั่งและนำมาติดตนและทุกๆคนรวมถึงสื่อก็ทราบปรากฏเห็นใน Facebook ของนายชูวิทย์เป็นที่แรกในเมื่อปฏิเสธก็ไม่เป็นไรถือเป็นการไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ไม่ใช่แค่ตนจะปกป้องตัวเองยังมีคนในครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนๆในอำนาจเจริญอีกหลายๆคนที่พร้อมปกป้องชื่อเสียงความเป็นคนอำนาจเจริญเช่นเดียวกันตลอดระยะเวลาหลายปีโดยเฉพาะช่วง 4 ปีหลังสุดตนได้พิสูจน์ผลงานได้ทำงานและเห็นความเปลี่ยนแปลงของจังหวัดอำนาจเจริญไปในทิศทางที่ดีและมีความเจริญมากขึ้นหลายคนก็พร้อมสู้ไปด้วยกัน มุ่งมั่นทำงานเพื่อชาวอำนาจเจริญมาโดยตลอดแต่กับนายชูวิทย์เป็นฝ่ายข่มเหงรังแกโดยไม่ทราบสาเหตุตนก็พร้อมสู้เสมอถ้ายังถูกข่มเหงรังแกแต่ขอให้อยู่บนฐานความเป็นจริงความถูกต้องและมีความเป็นลูกผู้ชายและหากยังถูกรังแกโจมตีอาฆาตมาตร้ายต่อไปก็ขอไปพึ่งศาลเพื่อปกป้องตัวเองขอบคุณทุกกำลังใจทุกความรักที่ชาวอำนาจเจริญมอบให้ลูกผู้หญิงเลือดนักสู้คนอำนาจเจริญคนนี้